สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ราคาถูกทำเลค้าขายนะคะ น้ำไหลไฟสว่างค่ะทางคอนกรีตค่ะทุกท่าน จอดรถได้3คันนะคะ สงบร่มรื่นค่ะทุกท่านเป็น2ชั้นด้วยนะคะ พร้อมโอนเลยค่ะ ยื่นกู้แบงค์ได้ผ่อนได้นะคะทำเลดีค่ะทุกท่านเหมาะสำหรับการค้าขายนะคะ เป็นที่โฉนดนะคะ บนเนื้อที่ 40 ตารางวาค่ะทุกท่าน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ราคาแค่ 1,250,000 บาทเท่านั้นนะคะ ยื่นกู้แบงค์ได้เลยนะคะทุกท่าน นัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้ทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปนะคะ แอดไลน์เข้าไปก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นเบอร์โทรผู้ขายโดยตรงเลยนะคะทุกท่าน ภายในนะคะตามสภาพนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะทุกท่านหลังนี้ รูปแปลงสวยเลยนะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่หนองจอกนะคะ กรุงเทพมหานคร ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้าไปนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ JK โนแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ